รถถังที่เจอในงานวันเด็กไทย รถถังที่เด็กไทยอยากขโมยกลับบ้าน รถถังที่แทบไม่มีเกาะ นั่นก็คือ เอ็ม สี่ หนึ่ง Walker Bulldog เยอรมัน ฮะ โอ้โห ยักษ์ใหญ่ว่ะ ทีเกอร์อะไรนะ สู้กับไอ้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวครับ เยอะ โอ้ โห โอ้ โอ้ศาสดา โอ้ โอ้ตามตามไปดีกว่า เฮ้ยโอ้ไปเลยพี่ไปเลยพี่โอ้ศาสดาศาสดาโอ้ไปเลยพี่พี่ไปเลยโอ้เมาส์หนู หนู หนูหนูหนูไอ้ ไอ้ โทษครับพี่โทษพี่ ผมตกใจหน่อยที่พี่มีที่พี่เป็นหนูหนู หนู ไปเลยไปเลยไปกันเลย
เราไปแลกกันกับกูกินว่ากูแลกไปกับมึงไป
แตกดิ เอส สามอ่ะเฮ้ย มึงเฟี้ยวอะไรล่ะ เอส สาม อืมอะไร มึงอย่ามากบกูนะ ไฮเตื้อ แตก โอ้ย โอ้ยโอ้ย แจ็คแพนเทอร์ โอ้โหเจอตำนานเต็มเลย โอ้ ตำนาน เห็นนะ เห็นอยู่นะพี่ชาย อ้า โอ้ย เฮ้ยตั้งแต่มีกระสุนนี่มากูก็โชคดีเลย <laughs> โอ้ยก็มานะฮะ
Emotional damage.
เฮ้ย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  เฮ้ย ถอยได้ยังไง คุณถอยได้ยังไง เยอะ
ダメだねダメよ。
ไอ เจ๊ตัวเองเฮ้ยโอ้ยรอด ตะโกนจงไอเลยนี่ก็เลยนะ นี่ก็เลย อุ้ยสี่กันโอ๊ต top สิบว่ะเฮ้ยโอ้แบบที่หนึ่งอ่ะเออก็คนมันตึงๆก็อย่างนี้แหละเออ โอ้แจ็คไทเกอร์ใช่วะ แจ็คไทเกอร์ ไม่มีเอาไทเกอร์นี่ไงกูเกือบอ่านผิดแล้ว ยิงงงๆภาษาอังกฤษอยู่ โอ้ยโอ้ขอโทษทีที่แย่งกับเขาด้วยพี่ ไอสัตว์แล้วจะเห็นไหมเนี่ยโอ้โหคันนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวแต่กูระแวงเขาบินวะเอามาเลยพี่เอามาเลยพี่ผมรออยู่นะพี่ รอข้าวงเนี่ย ออกมาเลยพี่ออกมาเลยพี่ ออกมาเลยพี่ออกมาเลยพี่ ออกมาเลยฮะพี่ ผมตึงๆอะครับ ไม่เคยหวั่น ไม่เคยหวั่นหรอกสักพวกกูมีกระสุนอันนี้แล้วกูไม่หวั่นแล้วล่ะ กระสุนดีแค่นี้ ไม่เคยหวั่นนะฮะพี่ ไม่เห็น ไปหยุดบีก่อนบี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  ว่า กูจะตายนี่แหละกูระแวงว่ากูจะตายแหละกูโม้ไปเยอะเดี๋ยวกูตายมันนี่กูหาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย กี่คันนั่นน่ะ สามคัน โอ้สวัสดีครับ ก็เนี่ย โอ้จะหลอดแท้อยู่แล้วแม่กูจะไม่ตายแล้วไอ้เกมมึงทำอะไรกูวะมึงจะมาว่า แถม